สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับทีมงานพรมแดงนะครับ ทางช่องแคทมิวโฟโต้ครับ คลิปนี้นะครับพี่น้อง ผมพาพี่น้องมาขายบักม่วงนะครับ ครั้งแรกของปี64นะครับผม เป็นบักม่วงนอกฤดูนะครับ เป็นครั้งแรกที่ร้านของทีมงานพรมแดงเขาขายนะครับ มื้อนี้ก็ได้บักม่วงมานะครับ จากตลาดเมืองทองอุดรนะครับ เพราะว่าบักม่วงจากสวนเฮายังบ่ออกนะครับ ผมก็ถือโอกาส นะครับ ได้ลอง นะครับ ได้ลองขายได้ลอง ทดสอบนะครับ มือที่ทายทำนะครับ ก็เป็น วันที่2นะครับ วันที่2กุมภานะครับ เฮาก็ได้บักม่วงมา ลังละ25กิโลนะครับ ทั้งหมดกับ3ลังนะครับ ได้มาโลละ17บาทนะครับ นี่นะครับพี่น้อง สิพามาเบิงนะครับ เฮากะอยู่ริมทางริมถนนคือเก่านะครับผม มื้อนี้ก็ได้ นะครับ ผลไม้มาเสริมมาเติมนะครับ หลายอย่างด้วยนะครับ นี่พี่น้องสตรอเบอรี่นะครับ มีสตรอเบอรี่ อันนี้บักกะท่านบ้านนะครับ เอามาแต่หน้านะครับ นี่ พี่น้อง แล้วก็มีขนุนนะครับ บักมี่นะครับ นี่ครับสตรอเบอรี่ นะครับ บักม่วงฟ้าลั่นนะครับเขาขาย4 โล 100นะครับ เป็นการทดลองทดสอบนะครับ กะบักม่วงกะบ่ค่อยแก่ปานใดนะครับ เพราะว่าเขารับมาจากตลาดเมืองทองอุดรนะครับ ก็ต้องทำใจนะครับ บ่คือจังเขาเก็บจากสวนของเขาเองนะครับผม กำลังเริ่มจะเข้าแกนนะครับ แต่ว่าบ่ทันได้เข้าแกนนะครับ แต่การรสชาติ นะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ เพราะว่าเป็นนอกฤดูนะครับผม จริงๆบักม่วงนี่มี มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ จังแก้วขมิ้นนี่ก็มีตลอดทั้งปี นะครับ อยู่ตลาดขายส่งนี่มีตลอด แต่ว่าการขายนะครับ ก็ต้องจับจังหวะดีๆนะครับ สามารถเฮ็ด3 โล 100 4 โล 100ได้นะครับเขาค่อยขายนะครับ แต่ถ้าราคาทรงสูงเกินไปนะครับกับบ่แนะนำนะครับผม โดยเฉพาะขายริมถนนนี่นะครับ เป็นถุงนะครับ ผมก็เฮ็ดเป็นถุงละ100นะครับ อันนี้4 โลนะครับ นี่พี่น้อง สมเฮากะใส่เป็นสมซาถังนะครับ ซาถัง อันนี้2 โลครึ่ง นะครับ100นี่พี่น้อง สตรอเบอรี่นี่7 ขีดนะครับถุงละ100คือกัน อันนี้ถุงละ50นะครับ3 ขีดนะครับ อุปกรณ์เขากะง่ายๆนะครับเอาตามนะครับที่มีน้ำบ้านน้ำเฮือนนะครับเขาก็เอามาใส่นะครับหยิบจับเอามาใส่เลยนะครับ นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศนะครับ จริงๆบักม่วงนะครับถ้าเขาซื้อตามตลาดขายส่งนี่นะครับ ต้องทำใจเลยนะครับให้เลือก นะครับวิธีเลือกก็เลือกขนาดเลือกผิวกับพ่อนะครับส่วนความแก่บ่แก่นี่นะครับจังไดก็โดนอยู่แล้วนะครับโดนอยู่แล้วนะครับจะบ่ค่อยแก่นะครับ นอกจากเขาจะเข้าไปเอาในสวนก็จะพ่อๆกันนะครับ พ่อๆกัน นะครับนอกจากจะมี นอกจากจะขายนะครับ หลังจากมันออกมา จากระยะหนึ่งยังสินะครับถ้ายังใหม่อยู่นี่จังไดก็อ่อนนะครับ เพราะว่าแต่ละสวนนี่ก็แข่งกันเก็บนะครับเพื่อให้ได้ราคานะครับ นี่ครับผม แดดมันมาทั้งฝั่งทั้งพี่ นี่นะครับแดดมาตามเงานี่เลย คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ บ่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ อาจจะพี่น้องอาจจะสงสัยว่าเลิกขายผลไม้ไปแล้วหรือจังใดนะครับยังนะครับ เรากำลัง ทดสอบนะครับบักม่วงนะครับก่อนจะจัดเต็มนะครับ ว่ามันเป็นตะจัดเต็มหรือมันเป็นตะเอามาเสริมนะครับ ก็เป็นการทดสอบไปในตัวพร้อมนะครับ เอาบักม่วงมาทดสอบกันมื้อนี้นะครับ นี่นะครับพี่น้อง น่าจะได้ไปประมาณลังหนึ่งแหละล่ะ นะครับเหลืออยู่นี่ก็อีกลังหนึ่งที่ไปห้องนั่นนะครับ เอามา3ลัง ขอจบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อนะครับพบกันคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ